วันนี้เกี่ยวข้าวค่ำๆครับ พอดีกลัว ไม่มีรถเกี่ยวครับ เกิดเขายิงกันก็ว่าจะยาก หารถเกี่ยวยาก ค่ำๆก็เกี่ยวครับ ข้าวยัง
เกี่ยวยามกลางคืนเลยครับเนี่ย
ไม่ไม่ไม่สุกหมดนะครับ เขียวๆก็ยังมี ก็เกี่ยวรีบเกี่ยวให้เสร็จรีบตากครับจะได้สบายใจครับ
ย่าน หาเขาลบกันสิบ่มีรถเกี่ยว เกี่ยวไปก่อนเลยช่วงนี้
วันนี้ก็ได้รถเกี่ยวของ นายกโอกนะครับ มาเกี่ยวให้ทันใจครับ เสร็จก็ประมาณเกือบสองทุ่มครับ ก็รวดเร็วทันใจครับ ขอบคุณที่เกี่ยวให้ครับ รีบเกี่ยวรีบเสร็จนะครับ ปีนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขายิงกันก็จะยากเราครับ ชมบรรยากาศของรถเกี่ยวยามค่ำคืนนะครับ นี่ครับ ปีนี้ฝนดีฝนส่งท้ายครับ ขนาดตอนเกี่ยวนี่ก็ยัง เพิ่งหยุดตกไปนะครับ เพิ่ง เพิ่งหยุดตกไปน้ำก็เยอะครับ ในนาปีนี้ คุ้มค่าในการ ทำนาครับ ฝนครับ <laughs> อำนวยให้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ดูเขา เกี่ยวข้าวรถอุ้มครับเทใส่รถกระบะขนกลับบ้านไปตากครับ เอาไว้กินครับ บ้านต้องก็ไม่ต้องเช่าข้าวก็ไม่ต้องซื้อครับ กินข้าวตัวเอง อร่อยกว่าครับ นิ่มข้าวมะลิครับ ซื้อเขาก็แข็งๆครับ ไม่อร่อยไม่หอม ค่ารถขนก็สามร้อยบาทครับ ให้เขาขนให้ครับ ไม่ต้องเอารถเราหลายเที่ยวครับ เสียเวลาด้วยครับ เขาขนให้เลยเรียบร้อยครับ เข้าหมู่บ้าน ตากสามวันก็เสร็จนะครับ ประมาณนี้แหละ ถ้ามีที่กว้างๆหน่อยก็สามวัน ประมาณสามวันครับ ถ้าไม่มีฝนนะ เสร็จเรียบร้อยครับ เดินทางกลับเข้าหมู่บ้านครับ นาติดบ้านครับ สบายใจหน่อยครับ เดินทางเข้าไปนิดเดียวก็ถึงบ้านครับ วันนี้ไปตากบ้านคนอื่นนะครับ ที่บ้านแคบก็เลยไปตากบ้าน คนรู้จักกันนะครับ นี่ครับคือข้าวที่ทำมาทั้งปีครับ ได้ตันกว่าครับ
ได้ตันกว่าอยู่
กองใหญ่ๆครับ